งานนี้รถดำวิ่งไม่ได้เลยครับ ต้องเอาแมคโครทอยเอานะครับ หน้างานทีมงานโทรหนึ่งเขื่อนเมฆาครับ โอ้โห ฝนถล่มทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับ สุดจริงๆ นี่ข้างล่างสามข้างบนหนึ่งจานชูครับ มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนนะ เดินลำบากมากเลย แฉะไปหมด มุมไหนดี โอ้ย เอาไมโครโยนก็น่าจะ เกือบเสร็จนะวันนี้นี่ อีกวันหนึ่งก็น่าจะหมดเยอะนะครับ น่าจะได้เยอะเลย โอ้โน่นข้างล่างหนึ่งนะครับ บนสอง ที่ยืนถ่ายก็ลำบากครับ แฉะนะครับ ดูอะเมื่อเช้าตกแต่เช้าเลย จนรถดำแบบตอนนี้เริ่มท้อแล้วครับ <laughs> วิ่งไม่ได้ครับ รายได้ก็หายไปนะ เติมน้ำมันก็ติดลบครับ เติมน้ำมัน แต่ไม่ได้วิ่งงานนะครับ ติดลบอีก วิ่งไปวิ่งมา คนเติมน้ำมันให้ก็ไม่ได้งาน <laughs> ทำไงได้เนาะฝนมันตก หน้าฝน ฝั่งโน้นเป็นยังไงบ้าง ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นวิ่งไหมสวัสดีครับ ฝั่งโน้นได้วิ่งไหมฮะ ฝั่งโน้นอะไม่ได้วิ่งเหรอไหนได้ข่าวว่ารถจมบ่โอ้ฮะจมข้างบน <laughs> อ๋อเอียงเฉยๆ เอียงเฉยๆ โอ้ไม่เรียกว่าจมล้ออย่างนั้นน่ะ โอ้ เอาตักไปตักไป ฝั่งนู้นก็ไม่ได้วิ่งครับจอด พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะตรงนี้ ยังเหลือฝั่งนู้นนี่ นะครับฝั่งนู้น นี่ลุยกันกลางคืนก็จบแล้วนี่ทำโอ นี่ตรงนี้แจ๋วเลยอ่ะ หมุนไปทางนั้นแหละ <laughs> ยังไง โอ้แจ๋วเลยนี่ โอ้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็โอ้ น่าจะจบเลยครับกองนี้นะครับ ไม่กี่คิวตรงนี้ ตรงนี้ก็โยนใส่ได้นะตรงเนี้ยเนี่ย โยนได้อยู่ ชอบคันไหนเอ้าสามคันนี้ชอบคันไหน <laughs> ถามได้มันรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลย มีแต่มือฉมังครับมีแต่มือฉมังเลยนะ มีเล็กอยู่คันเดียวครับจานชู ฝั่งนู้นนะครับ จอด แมคโครทำงานอยู่ฝั่งนู้น 10 ล้อจอดเหมือนกัน เออ ตรงนี้แหละ CM50 ครับ มิตซู เครื่องตัวนี้นี่ทนนะ ทนอยู่นะครับ ทนแล้วก็ประหยัดด้วยนะ เครื่องตัวนี้ ตอนนี้สถานการณ์เขมรก็นะครับ ยังไว้วางใจไม่ได้นะ เพราะว่านายพล เฮ้ย ไม่ใช่ดิ นายพลหรือเปล่าอะไร เตียนเสียฮาอะไรนะ เขาบอกมาว่าอะไรนะ แค่หยอกเล่น หยอกเล่น หยอกเล่นวันเดียวนะ <laughs> เอารอชมตอนต่อไปครับ ตอนนี้ คนไทยก็สุดยอดครับ บริจาคยางกันทั่วประเทศครับ มาทำบังเกอร์นะครับ ต้องขอบคุณไปยังประชาชนพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยคนที่อยู่ติดชายแดนนะครับผม ตรงนี้วางได้เนี่ย วางได้หมดเลยตรงเนี้ย เนี่ย ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจพี่น้องชาวไทยนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ อนาธิปไตยของเราต้องปกป้องไว้ครับ อย่าให้ใครมารุกราน เราคนไทยต้องรักกันไว้ครับ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเนาะช่วงนี้นะครับ ถ่ายแมคโครก็ถ่ายไอพูดเรื่อง บ้านเมืองแล้วกันนะ <laughs> พูดเรื่องแมคโครมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ สเปคมันก็รู้กันหมดแล้วว่าสเปคยังไงนะบุกี่เท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่1 ชั่วโมงก็หมดน้ำมันประมาณ 400นะครับ 400-500นะครับ ต่อคัน 400-500ต่อคัน1 ชั่วโมงนะครับก็ ถือว่าประหยัดอยู่ น่าอยู่ที่ประมาณ16 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ดินแบบนี้ตักง่ายก็ น้ำมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ อ๋อประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ทหารที่ อยู่แนวชายแดนด้วยนะครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่แนวชายแดนนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผมช่วงนี้นะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็อัปเดตหน้างานนะครับ นี่โยนนี่พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนี่ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ